ผมก็ได้รับ มีโทรศัพท์เนี่ยได้รับคำถาม จากผู้ ประกอบกิจการเลี้ยงปลากระชังและก็เกษตรกรที่ทำนาทำสวน แล้วก็ถามว่าขณะนี้น้ำแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงขั้นวิกฤตเป็นไรหรือในเมื่อมันยังไม่ถึงแค่นี้ก็แค่เดือนตุลาในเดือนพฤศจิกาจะมีน้ำให้ทำนาไหมในเมื่อรัฐบาล ไม่ให้ทำนา ชาวนาตอนนี้เกษตรกรตอนนี้เว้งคว้างแล้วก็มาปรึกษา ผมก็เลยคิดว่า เป็นไปได้ไหม ฤดูการทำนาที่ว่าจะไม่มีน้ำเลยเพราะขณะนี้ ตามรอต่างๆเนี่ย ในเขตอำเภอไชโยและเขตผงเผงเนี่ย ขึ้นมากเห็นเลย นี่เกษตรกรที่ทำนาเขาเห็นแล้วเขา ก็คิดว่าหวั่นวิตก ว่าทำนาได้หรือไม่ แล้วทางชลประทานหรือว่า ทางข้างบนเนี่ยทางกรมชลประทานเนี่ย ได้มีนโยบายแล้วก็มีการประชุมแต่ที่ประชุมก็แจ้งว่าในปล่อยนั้นน้ำเท่านั้นเท่านั้น แล้วก็บอกว่าจะเก็บน้ำไว้ คิดว่ามันคงเป็นไม่ได้ในเมื่อนี่ก็เดือนตุลาละตุลาพฤศจิกาธันวา ผมคาดว่าคงไม่มีน้ำ นะครับ ในฐานะที่ผมเป็นตัวแทนของเกษตรกรนะฮะสมาชิกสภาเนี่ย ผมก็อยากจะถาม แล้วก็อยากจะได้คำชี้แจงนะครับว่ามันเป็นไปได้ไหม ที่ชาวนา จะทำนา และก็จะมีน้ำ เพราะว่าเขาก็หวั่นชาวนาก็ต้องทำนาเนาะ พวกเลี้ยงปลากระชัง ก็ต้องเลี้ยงปลาถ้าน้ำยุบลงไปกว่านี้ผมคิดว่า อย่างน้อยปลากระชัง ตายเพราะตอนนี้ก็รู้สึกว่าได้รับแจ้งว่ามีตายหลายมีตายเยอะ ผมก็เลยขอฝากไว้นะครับ ขอให้ทางชลประทานและหน่วยงานที่รับผิดชอบเนี่ยช่วยออกมาชี้แจงให้เกษตรกรได้รับทราบด้วยนะครับตามปกติเดือนนี้ น้ำจะหลากน้ำจะมากเพราะหลังจากเมื่อเดือนที่แล้วมาประมาณครึ่งเดือนเนี้ยที่ผ่านมาเนี่ยน้ำจะเยอะ ที่สังเกตของชาวเกษตรกรก็คือ ปลาวางไข่ ฤดูกาลปลาวางไข่เนี่ยน้ำจะเยอะมาก และเหตุไหนปีนี้น้ำไม่มี ก็เลย <laughs> ผมก็เลยเน้นย้ำอีกว่าจะเก็บน้ำไว้ทำไมหรือเหนือเขื่อนไม่มีน้ำ นะครับขอฝากไปด้วย
ชาวนาก็มีเบอร์ดี้นี่ไม่ได้
เละหมดเลยลูก
ออกมาจับอยู่ แล้ว มาแล้ว
ก็ต้องเร่งทำเพราะว่าเดี๋ยว ดาดคลองก็จะไม่มีน้ำทำนา แล้วก็จะเสร็จเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ก็ ไม่มีปกติทุกเที่ยวน้ำมันจะล้นตลิ่งแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำ ก็ยังไม่รู้จะทำไงเหมือนกันแต่เราก็ต้องอาศัยชีวิตชาวนานะ ไม่ทำนาจะทำอะไรกิน น่าจะแล้งนะเพราะว่าปกติเดือนนี้น้ำจะต้องเต็มทุ่งแล้ว แต่ตอนนี้ไม่มีน้ำเลย เราก็ต้องเร่งทำก่อนแล้วล่ะอย่างน้อยก็วิทย์ได้ตอนนี้อาศัยฝนอาศัยน้ำฝน
อะไร
ก็ มันต้องดิ้นนะคืออย่างน้อยก็ต้องอาศัยบ่อบาดาล ก็จะได้จะขาดทุนได้กำไรก็แล้ววัดดวงเราตั้งออโต้ก็ได้ตั้งมันแบบธรรมดาให้เราใช้อยู่
ป๋าเอากระดาษทิชชู่ในรถให้หน่อย
ยังไม่ดี
สองเลย